Mercedes benz GLA สองร้อย คันนี้เป็นปีนะครับ สองพันสิบหก นะครับ เลขไมล์นะครับเพียง หกหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับ รถมีนะครับประวัติ เข้าศูนย์ตลอดนะครับ ประวัติมือเดียวนะครับ มาพร้อมกับ สีดำ Obsidian Black นะครับ คันนี้เป็นรถเบนซ์ศูนย์ไทยนะครับ จุดต่างๆบริเวณภายนอกเนี่ยนะครับ คะแนนค่อนข้างสูงเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่หลายท่านนะครับชื่นชอบนะครับในการใช้งานของรุ่นนี้นะครับ ก็อรรถประโยชน์ค่อนข้างสูงนะครับ ที่สำคัญนะครับ รถคันนี้นะครับมีการนะครับ service นะครับรวมถึงการนะครับสปาปรับสภาพของตัวรถมาทั้งหมดแล้วนะครับ ในจุดต่างๆนะครับ ไฟท้ายรุ่นนี้นะครับ เป็นลักษณะไฟ แอล อี ดี แล้วนะครับ ภายในนะครับเป็นลักษณะสีเบจนะครับ ภายนอกเป็นลักษณะสีดำนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ที่นะครับ อยู่ในจุดที่นะครับ ในการนะครับเลือกซื้อหรือเลือกใช้เนี่ยอยู่ในคันนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับนะครับยางนะครับใหม่สี่เส้นเลยสำหรับคันนี้นะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟ Daytime Running Light เนี่ยอยู่ในลักษณะนะครับ ในโคมดวงไฟเนี่ยอยู่ในลักษณะด้านบนนะครับ ก็เหมือนนะครับ เพชรเลยนะครับ เป็นการทำงานของระบบ แอล อี ดี นะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ข้อดีของ GLA สองร้อย คันนี้นะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ สีดำนะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ แล้วมีประวัติการเข้าศูนย์ ทุกครั้งทุกระยะเลยนะครับ เลขไมล์เพียง หกหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับ ความสวยงามความน่าใช้ของตัวรถ เดี๋ยวพาเชิญชมเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ คันนี้นะครับมีการรับประกันนะครับจาก Mercedes Perfect หนึ่ง ปีเต็มนะครับ เสียตรงไหนซ่อมตรงนั้นไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับ อยู่ในคันนี้เลยนะครับ แล้ว มีราคาพิเศษด้วยสำหรับวันนี้ในคันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพาชมในส่วนนะครับของภายในตัวรถนะครับ สักเล็กน้อยก่อนนะครับ บริเวณด้านหน้าด้วยนะครับ ก็เป็นลักษณะนะครับ มีดาวดาวเบนซ์ขนาดใหญ่บริเวณกระจังหน้านะครับ ไฟหน้านะครับเป็นนะครับลักษณะนะครับ ไบซีนอนแล้วนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ที่น่าใช้งานนะครับ ล้อแม็กนะครับของรุ่นนี้มาพร้อมกับนะครับขนาดแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ยางเป็นเบอร์ สองสามห้า นะครับ ซีรีส์ ห้าสิบ อาร์ สิบแปด หรือขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ขับใช้งานง่ายนะครับขึ้นลงสะดวกนะครับ ลุยทางไกลได้นะครับเพราะมีมิติของตัวรถที่ค่อนข้างนะครับสูงกว่านะครับในจุดสูงในจุดศูนย์ถ่วงเนี่ยมีลักษณะที่สูงกว่านะครับ การใช้งานใน นะครับ ต่างจังหวัดนะครับหรือในกรุงเทพเนี่ยนะครับถือว่าทำได้ดีเลยนะครับก็เป็นรถฮัชแบ็กห้าประตูด้วยนะครับเดี๋ยวพาชมในส่วนของภายในก่อนนะครับ บริเวณภายในนะครับ เป็นลักษณะสีเบจนะครับตัดกับแดชบอร์ดรวมถึงแผงประตูที่มีลักษณะสีดำเนี่ยนะครับคะแนนของรถคันนี้ค่อนข้างสูงเลยนะครับคล้ายรถใหม่ป้ายแดงเลยสำหรับคันนี้นะครับในทุกจุดเลย ช่องแอร์เป็นลักษณะนะครับทรงกลมแล้วนะครับก็อยู่ใน generation ของ ในปัจจุบันนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เบาะหนังนะครับสีเบจนะครับ ตัดกับ stitching ด้ายที่เป็นลักษณะสีดำด้วยนะครับ กลิ่นใหม่ค่อนข้างแรงเลยสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวพาชมนะครับในส่วนของบริเวณ ที่นั่งตอนหลังผู้โดยสารนะครับรถเบนซ์ศูนย์ไทยนะครับสติกเกอร์มอกก็ยังครบในกระจกทุกบานเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมในส่วนของนะครับบริเวณที่นั่งตอนหลังนะครับ ในจุดนะครับในการขึ้นลงของรุ่นนี้ ถือว่าสะดวกสบายมากนะครับ และภายในของคันนี้ก็ ถือว่าใหม่มากนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นเบาะหนังเต็มตัวแล้วนะครับในเวอร์ชั่นของปี สองพันสิบหก นะครับจะแตกต่างจาก นะครับในโฉมแรกที่เป็น สองพันสิบสี่ นะครับ ลักษณะของเบาะนะครับ จะแตกต่างกันแล้วหัวหมอนจะแตกต่างกันทั้งหมดนะครับก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับของ GLA สองร้อย นะครับที่เป็นปี สองพันสิบหก ของคันนี้ นะครับบริเวณด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายเป็นลักษณะ แอล อี ดี นะครับบ่งบอกรุ่น GLA สองร้อย นะครับแล้วก็มีบริเวณคิ้วโครเมียมด้านนะครับฝากระโปรงท้ายนะครับสครับเพจบริเวณนะครับ กันชนท้ายด้วยนะครับท่อไอเสียออกคู่นะครับ บริเวณด้านท้ายนะครับ ก็คล้ายรถใหม่ป้ายแดงเลยสำหรับคันนี้นะครับเบาะหลังสามารถปรับพับได้นะครับ มีนะครับบริเวณช่องชาร์จไฟด้านหลังนะครับ ก็สำหรับหลายท่านที่ชอบนะครับแนวแคมปิ้งหรือ ในการท่องเที่ยวก็ถือว่าทำได้ดีสำหรับรุ่นนี้ ก็ยังถือว่านะครับใหม่ในทุกจุดเลยสำหรับคันนี้นะครับ บริเวณนะครับด้านขวานะครับ ล้อแม็กนะครับรวมถึงยางเป็นลักษณะเดียวกันทั้งสี่เส้นนะครับรุ่นนี้ก็สามารถสลับยางในการใช้งานได้นะครับคันนี้ก็มาพร้อมกับยางใหม่อย่างที่แจ้งไปนะครับ บริเวณด้านขวานะครับใหม่เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ ที่นั่งผู้โดยสารตอนหลัง ก็อยู่ในคันนี้เลยนะครับ เบาะหลังเนี่ยนะครับถือว่าเหมือนจะไม่ผ่านการใช้งานมาสักเท่าไหร่เลยนะครับเพราะมีความใหม่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับแล้วก็มีแอร์บริเวณตอนหลังด้วย อีกจุดนะครับที่นะครับ เป็นจุดแรกเลยที่นะครับต้องสังเกตก่อนบริเวณนะครับที่นั่งของผู้ขับขี่นะครับจุดนี้จะเป็นจุดใช้งานเยอะที่สุดนะครับรวมถึงเลขไมล์นะครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับปุ่ม control ต่างๆก็ นะครับอยู่ใน จุดที่ถือว่าดูแลได้ดีนะครับ บริเวณของตัวเบาะนะครับหนังของพวงมาลัยเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลย นะครับใหม่ในทุกจุดนะครับพวงมาลัยนี่เหมือนใหม่เลยนะครับสภาพของตัวหนังของพวงมาลัยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ระบบไม่ซับซ้อนนะครับ สำหรับรุ่นนี้เกียร์ก็เป็นลักษณะเกียร์ เจ็ด จี Tronic แล้วนะครับ control เกียร์อยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็มี Paddle Shift ด้วยนะครับที่บริเวณพวงมาลัย ในส่วนของเลขไมล์นะครับสำหรับคันนี้ หกหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ก็ตีกลมๆสัก หกหมื่นสามพัน กิโลเมตร เดี๋ยวพาชมในส่วนของบริเวณห้องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์นะครับก็เป็นรหัสเครื่องยนต์นะครับ M นะครับสองเจ็ดศูนย์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับ มีระบบอากาศหรือเทอร์โบนะครับ ในจุดของบริเวณเครื่องยนต์ทั้งหมดนะครับหรือบริเวณห้องเครื่องยนต์นะครับก็ผ่านการ service นะครับจากศูนย์เบนซ์ประเทศไทยโดยตลอดนะครับในทุกจุดเลยนะครับเดิมโรงงานทุกจุดนะครับ บริเวณ mark ต่างๆนะครับ ด้านขวานะครับน็อตยึด frame body ต่างๆก็ อยู่ในนะครับมาตรฐานเดิมโรงงานทั้งหมดเลย ไฟ daytime running light ก็เป็นลักษณะนะครับเส้นโค้งแล้วนะครับก็หลายท่านนะครับ ชื่นชอบในรุ่นนี้นะครับ marking ทุกจุดเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ ประหยัดน้ำมันใช้งานง่ายนะครับเลขไมล์น้อยด้วยสำหรับคันนี้นะครับแล้วมาพร้อมมาพร้อมกับสีดำนะครับ